สวัสดีค่ะ พี่วัดยังอยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะ วันนี้เข้าครัวฝรั่งทำอาหารง่ายๆ ตามใจคนทำนะคะทำอาหารไม่ยากหรอกแต่ว่ายากอยู่ที่การตั้งชื่ออาหารมากกว่า วันนี้ก็เลยแกะชื่อตามวัตถุดิบที่มีนะคะ ตั้งชื่อว่า Pasta Creamy Tuna Bake หรือจะเรียกง่ายๆว่าพาสต้าอบชีสเหมือนบ้านเราอะนะคะ เป็นเครื่องปรุงสำเร็จรูปที่อยู่ในขวดแบบนี้ เป็นอาหารหลักของเขาอะเนาะ เดี๋ยวเรามาทำกันดูนะคะ อันนี้เป็นเส้นพาสต้าที่ต้มสุกแล้ว ใส่ชีสมอสซาเรลล่า เราจะเพิ่มเห็ดแชมปิญองเข้าไปนะคะ แล้วก็ใบพาสเล่ ก็อดไม่ได้ที่จะปรุงเพิ่มนะคะ โดยการใส่หัวหอม เดี๋ยวเราจะผัดหัวหอมให้หอมก่อนเนาะ แล้วก็เอาเครื่องพวกนี้มาผัด เอาผัดเห็ดให้สุก แล้วก็ปรุงรส เดี๋ยวเราจะชิมรสดูก่อนแหละ ว่าให้มันถูกใจเรา พาสเล่นะคะ ไม่ใช่ผักชีนะ เราก็จะผัดหัวหอมก่อนแหละเนาะ หอมหัวใหญ่นี่แหละ เอามาผัดให้สุก แล้วก็ใส่เห็ดตามลงไปผัดเลยนะคะ เห็ดอันนี้เห็ดแชมปิญองเราก็หั่นเป็นแบบนี้แหละ หั่นเป็นแว่นๆ ผัดให้สุกก่อนเนาะ จริงๆเห็ดที่นี่ก็มีหลายชนิดนะคะ แต่ว่าสำหรับเห็ดแชมปิญองเนี่ยพี่วัดเห็นว่า อ้าวมันราคาถูกแฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับเห็ดแบบประเภทเห็ดนางฟ้าเหมือนบ้านเราที่นำเข้าจากบ้านเราเนาะ ราคากิโลละ 30 ดอล แต่เห็ดแชมปิญองแบบนี้ราคาโลละ 10 ถึง 13 ดอลนะ ถูกกว่าเยอะเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำครีมสำเร็จรูปขวดนี้ค่ะ ที่เราจะนำไปผัดรวมกันเลยนะ เราเรียกว่าผัดแล้วกัน จริงๆครีมนี้สำเร็จรูปจริงๆ สามารถที่จะเอาไปใส่รวมกับ เอาไปเทรวมกับเส้นพาสต้า แล้วก็เอาไปอบในเตาอบได้เลยนะคะ ไม่ต้องปรุงรสอะไรเลย เพราะว่ารสชาติเขาให้มาอยู่แล้ว แต่สำหรับเราขอเติมเกลือลงไปนิดนึง ครีมขวดนี้สำหรับ 4 ที่นะคะ สำหรับ 4 จาน แต่ว่าวันนี้ทำแค่ 1 จาน ก็ใส่ไปแค่ 4 ช้อนก็พอเนาะ ชิมดูแล้วรสชาติมันก็จะออกมันๆ ครีมครีมเปรี้ยวเปรี้ยวออกมีรสเปรี้ยวนิดนึงนะ แล้วเราก็ถือว่ามันก็รสชาติใช้ได้แล้ว เราก็จะใส่ตัวเส้นพาสต้าที่ต้มสุกแล้วลงไปนะคะ ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน ใส่ชีสลงไปด้วย ใส่ชีสลงไป คนให้เข้ากัน แค่นี้จบแล้ว ง่ายจัง จบก็คือหมายความว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปเข้าเตาอบอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะใส่ถาดอย่างนี้เพื่อจะเข้าเตาอบนะคะ บอกว่าต้องเข้าเตาอบ 15 นาที ก่อนเข้าเตาอบก็โรยไปเลยนะคะ ชีสฉ่ำๆไปเลย เข้าเตาอบ 15 นาที ใช้ไฟบนล่าง 170 องศาค่ะ นี่ได้แค่นี้ก็สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ มาดูซิหน้าตาเป็นไง โอ้โห ฉ่ำมาก ชีสเยอะมาก ลองทำดูนะคะ ไม่ยากอร่อยด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ